สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน มื้อนี้แต้วทักทายจากประเทศเบลเยียมจ้า มื้อนี้วันเสาร์เป็นวันหยุด ตอนเช้าๆ อากาศดีดีจ้า 11-12 องศา ในสวนผักกำลังงามจ้า ช่วงนี้ ตอนเช้าตอนกลางวันนี่แดดดีเบิดมื้อจ้า เดี๋ยวแต้วจะพาไปชมสวนผักกันจ้า แปลงถั่วพุ่มจ้า มื้อวานแต้วมาถอนหญ้าจ้าพี่น้อง หญ้านี่งามกว่าผักอีกจ้ามื้อวาน ข้างๆ กันมานี่ก็เป็นถั่วลันเตาจ้า อันนี้เป็นพันธุ์ที่เฮาแกะเม็ดกิน ยังต้นบ่สูงจ้า แต่ว่าเริ่มติดดอกแล้ว ข้างๆ กันมานี่ก็เป็นผักเคล ผักเคลใบหยิก งามไวๆ จ้า ผักเคล ปลูกง่าย มื้อวานแต้วก็มาถอนหญ้าจ้า เพิ่นโดนแดดโดนฝนแล้วหญ้างามไว งามกว่าผักอีก ข้างๆ กันก็เป็นต้นผักกุ้ยช่าย ผักแป้นจ้า กอบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง ข้างๆ กันมาอีกก็เป็นต้นแครอทจ้า น้องอลันเพิ่นหว่านเมล็ดไว้ อันนี้ถั่วลันเตาจ้า ปีนี้งามคักถั่วลันเตา อันนี้เป็นถั่วลันเตาพันธุ์หวาน พันธุ์ที่เฮาเอาไปผัดจ้า ยอดอวบๆ เลยจ้า ฝั่งนี้เป็นแปลงผักหญ้าจ้า เผลอแป๊บเดียว ผักจนใบใหญ่แล้วจ้า ผักอันนี้ ผักฝรั่งนี่ ผักกาดฝรั่งนี่ ภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นว่าผักสวิสชาร์ด กอใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง เบิ่งก้าน มีสีขาว สีส้ม สีเหลือง สีม่วง สีชมพูจ้า ข้างๆ กันมานี่ก็เป็นบีทรูท บีทรูทจ้านี่ ผักที่เป็นหัวสีแดงๆ นี่จ้า ข้างๆ กันมาอีก ย่าก็ปลูกเป็นแครอทจ้า นี่ แครอท เพิ่นปลูกเป็นอย่างละแถวจ้า นี่ ผักขึ้นฉ่ายฝรั่งจ้า อันนี้เป็นผักโคราบี้ ใบจะคือใบคะน้าจ้า หัวเพิ่นจะเป็นคล้ายๆ หัวผักกาดขาว เอาไปต้มแกงจืด เอาไปเฮ็ดน้ำซุป หรือว่าเฮาจะเอาไปปอกเปลือก เฮ็ดเป็นตำบักหุ่ง เฮ็ดแทนเส้นบักหุ่งได้จ้า ใบก็กินได้จ้าพี่น้อง ผักโคราบี้ ข้างๆกันมาอีกก็เป็นถั่วจ้า ถั่วค้าง ก้านสีม่วงนี่แต้วเดาว่าน่าจะเป็นถั่วพันธุ์สีม่วง อันนี้ก้านสีเขียว พันธุ์สีเขียวคักๆจ้า กำลังสวยเลยจ้าพี่น้อง ทางพุ้นย่าก็ปลูกเป็นถั่วลันเตาคือกันจ้า ต้นสูงสูง กำลังเป็นดอกแล้ว เพราะว่าย่าปลูกก่อนแต้วประมาณ 2 อาทิตย์จ้า อันนี้ก็เป็นถั่วพุ่มจ้า เริ่มติดดอกแล้ว ฝั่งนี้ยังมีผักโคลบีอีกจ้า นี่แต่ว่ายังหัวน้อยอยู่ ต้นนี้ยังหัวน้อยอยู่จ้า ป๊าด อันนี้ใบถั่วลันเตาจ้า ต้นอวบอวบจ้าพี่น้องเบิ่ง ก้านอวบคัก นี่ติดดอกแล้วจ้า อันนี้ย่าก็ปลูกเป็นผักชีลาวจ้าพี่น้อง ป๊าด คือปลูกได้ก้านใหญ่แท้ <laughs> แต้วเพิ่งเห็นเด้นี่จ้า จักว่าลักใหญ่ตั้งแต่ตอนใด พี้ งามคักจ้า เดี๋ยวแต้วจะพาไปเบิ่งสวนผักฝั่งพุ้นจ้า เป็นสวนผักแต้วที่ปลูกผักใส่กระบะไม้จ้า บ้านน้องอลันก็ใกล้จะเสร็จแล้วจ้า เหลือใส่หน้าต่าง บ้านของเล่นเด้อจ้า <laughs> เหลือใส่หน้าต่าง เหลือใส่ประตูจ้า นี่ แล้วแต้วจะพาไปเบิ่งผักที่แต้วปลูกไว้ในกระถางจ้า พริกกำลังงามจ้า แต้วเด็ดยอดเพิ่นสองสามรอบแล้ว กำลังแตกยอดจ้า พอเพิ่นแตกยอดออกมามีดอกแบบนี้แต้วจะเด็ดเลยจ้า ตอนเช้าๆหมอกลงนี่ผักสดชื่นงามๆจ้าพี่น้อง สลัดต้นนี้จ้า เก็บไปกินหลายเทื่อแล้ว เก็บข้างล่างนี่จ้า เก็บข้างล่างเพิ่นลิกิน อันนี้เป็นบวบฝรั่งผักซูกินีจ้า ติดดอกติดลูกแล้วจ้านี่ อีก 3-4 มื้อน่าจะใหญ่ไวจ้า ถ้าฝนตก ตอนเช้าๆจ้า แดดส่องผักสลัดเขียวสวยๆเลยจ้า แปลงนี้แต้วปลูกสลัดแล้วก็มีการหว่านเมล็ดผักชีผสมนำจ้า ก็เลยเป็นฮกๆหน่อยหนึ่ง แถมมีต้นถั่วอีกจ้า อยู่ฝั่งพุ้น <laughs> ปลูกมั่วไปเบิด ข้างๆกันมานี่จ้า ต้นตะไคร้แต้วปลูกไว้สองกระถางจ้า กำลังสวยเลย ต้นตะไคร้ นี่ก็เป็นบวบฝรั่งซูกินี เป็นอีกพันธุ์หนึ่งจ้า เป็นลายๆ ต้นกำลังน้อยๆอยู่จ้า แปลงนี้ยังปลูกผักบ่หมดจ้าพี่น้อง นี่แต้วปลูกเป็นโหระพา โหระพายังบ่ค่อยงามปานใดจ้า เพิ่งเอามาลง ข้างๆกันมาก็เป็นผักสลัด มีหลายพันธุ์หลายสีจ้า อันนี้ก็เป็นบ้านมะเขือเทศจ้า เฮ็ดหลังคาให้ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมักฝน ถ้าฝนหลายก็ใบติดเชื้อจ้า ติดเป็นเชื้อรา ติดลูกแล้ว นี่ ต้นนี้เป็นก่อนหมู่จ้า นี่จ้า ต้นที่เป็นก่อนหมู่ ลูกกำลังใหญ่จ้า ต้นผักอีตู่ ต้นใบแมงลักจ้า นี่แต้วเพาะเองก็ยังต้นน้อยๆ อยู่จ้า อันนี้แตงกวาของเฮาปลูกอยู่ข้างๆ กัน กำลังติดลูกตาฮักตาฮักเลยจ้า แปลงนี้แต้วก็ปลูกมะเขือเทศประมาณ 12 ถึง 15 ต้นนี่แหละจ้า อันนี้เป็นหม่องนั่งเล่นนั่งชมสวนจ้า อยู่ติดกับบ้านของเล่นน้องอลันจ้าพี่น้อง แต่ว่าน้องอลันว่าตอนนี้บ่แม่นบ้านแล้ว ตอนนี้เป็นร้านขายน้ำเพิ่นว่า อันนี้บาร์ บาร์ขายน้ำเพิ่นจ้านี่ บาร์ขายน้ำเพิ่น นั่งดื่มกาแฟ จิบกาแฟตอนเช้าๆ ได้บรรยากาศดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แต้วก็เก็บบรรยากาศจากสวนหลังบ้านมาฝากพี่น้องทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า